เรื่องเล่าจากถิรชัย
ผมให้หัวของเรื่องนี้ว่าชีวิตต้องสู้
อืม
อืม
เธอยิ้มหน่อยสิพวกเรามองไม่เห็นเธอเลยอ่ะ ถ้ามีคนพูดอย่างนี้กับเราคือ คนที่ถูกพูดถึงจะต้องเป็นไงครับลองเดาดูสิ
ขรึมขรึม
ที่เธอยิ้มหน่อยดิพวกเรามองไม่เห็นเธอเลย
อ๋อแสดงว่าเป็นคน ผิวเข้มอะฮะ
ดำไง ก็เหมือนดากี้ที่ถูก
เออผิวสีใช่ฮะใช่ใช่
ดากี้ ยาสีฟันในอดีตเนี่ย
ใช่ฮะ
นี่บ้านเธอไม่มีน้ำอาบหรือไงทำไมตัวเธอสกปรกอะไรขนาดนี้
อืม
ก็ออกดำอีกแหละ
ใช่
ครูคะครูยืนคุยกับใครอยู่อ่ะหนูมองไม่เห็นใครเลย
ก็ออกดำอีกอะ
ออกทำนองเหยียด
เออเหยียดอีกอะ
<coughs> นี่คือสิ่งที่ นายอิมนะฮะคือยาคิมกัตเวชนะฮะ
อืม
ยาคิมกัตเวชเด็กสาวชาวซูดานอายุ14ปี โดนเพื่อนๆล้อในวันแรกของการมาโรงเรียน
อืม
นะฮะคือยาคิมกัตเวชนี่ หนีสงครามกลางเมืองมาจากซูดาน ก็ลี้ภัยมาที่สหรัฐอเมริกา การมาอเมริกาของเธอ มันก็เหมือนกับมาจากนรกขุมหนึ่งเพราะตอนนั้นก็สงครามกลางเมือง แต่ ก็เหมือนกับการไปจากนรกขุมหนึ่งไปสู่นรกอีกขุมเท่านั้นเองนะ เพราะว่าเนื่องจากผิวของเธอที่ดำสนิทนั้นเนี่ยโดนล้อและกลั่นแกล้งบ่อยๆแล้วก็โอ้เป็นเด็กๆด้วยแล้วก็การเหยียดสีผิวในประเทศที่ต้องถือว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยสูงสุดนะแต่ว่าการเหยียดผิวก็สูงไม่แพ้เหมือนกันนะ
ใช่ฮะ
ว่าโดนเหยียดผิวครั้งแล้วครั้งเล่า นะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผิวสีของเธอน่ะ ก็ดำกว่าพวกที่ผิวดำด้วยกันเองทั้งหมดด้วย
อืม
อืม
วันหนึ่งก็ครูก็ถามเธอว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร นะยาคิมก็บอกว่าเธออยากเป็น นางแบบ
โอ้ทุกคนก็ต้องหัวเราะ
คำตอบของ
ทุกคนก็ต้องหัวเราะแน่นอน
เธอทำให้เธอถูกล้อเลียนมากขึ้นแบบโหมกระหน่
เออ
อืม
ำแต่มีแต่คนจะมองว่าไม่เจียมเนื้อเจียมตัวอะไรทำนองนั้น เธอนอนร้องไห้ฝันร้ายแทบทุกคืน จนเกิดความคิด อยากเก็บเงินไปฟอกสีผิวของตัวเองให้รู้แล้วรู้รอด แต่ว่าเมื่อเธอไปปรึกษาพี่สาวของเธอเรื่องฟอกสีผิวคำพูดวันนั้น เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาลครับท่านผู้ฟังครับคุณสุเทพคุณทรงศักดิ์ วันนั้นพี่สาวของเธอบอกว่า เธอไม่ต้องไปฟอกสีผิวหรอก เธอฟอกแค่ความคิดและจิตใจของเธอก็พอ
อืม
หลังจากวันนั้น เธอภูมิใจรับคำล้อเลียน แล้วก็ตอบโต้ด้วยเมตตา จนสุดท้ายหลายคนเลิกล้อเธอ เพราะนิสัยของคนชอบล้อเลียนจริงๆมันก็ล้อกันตอนเด็กๆเนี่ยล้อไม่มีอาการอะไรก็เลิกเบื่อเบื่อ แล้วก็เลิกล้อไปเอง ในยุคของเราสมัยเด็กๆแล้วล้อชื่อพ่อกันใช่ไหม
อืม
ล้อใหม่ๆก็มีอาการพอเรียกไปเผลอๆบางทีไปเยี่ยม
เรียกชื่อพ่อแม่เลย
เพื่อนที่บ้านเนี่ยพอพ่อชื่อประสิทธิ์บอกประสิทธิ์อยู่ไหมครับ บางทีไอ้ลูกชื่อประสงค์แต่ว่าเราเอาวันนี้ครับประสิทธิ์อยู่ไหมพ่อเรียกพ่อเป็นเคยแล้วไง
เออ
มันก็ล้อเลียนก็เลิกล้อไปเอง แล้วมากกว่านั้นเธอก็ยืนหยัดตามล่าฝันที่จะเป็นนางแบบ นะฮะก็อย่างว่าเรื่องของวงการนางแบบนี้ผิวธรรมดานี่ก็ยากแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วผิวแบบนี้จะทำไง
อืม
นะแต่ว่าความยากมันสู้ความมุ่งมั่นไม่ได้หรอกครับ นะฮะถึงแม้ว่าจะ ช้ำอกช้ำใจถูกน้ำลายสาดเข้ามาหรืออะไรๆต่างๆแต่ว่าด้วยหัวใจนักสู้ของเธอ ผิวสีดำสนิทของเธอนี่กลายเป็นจุดเด่นนะ มันเป็นจุดที่ช่างภาพ ชมว่ามหัศจรรย์ฮะผิวเข้มเรียบเนียนสม่ำเสมอ
อืม
แล้วก็ทำให้ภาพได้ภาพที่สุดแสนจะวิเศษ
อืม
นะฮะปัจจุบันเธออายุ 25 ปีครับท่านผู้ฟังครับ ได้รับสมญานามว่าครับ Queen of the Dark
ราชินีแห่งความมืดนะฮะ
ราชินีแห่งความมืด เป็นนางแบบชื่อดังครับ
เออ
มีรายได้มากกว่า 20 ล้านบาทต่อปี ใครๆก็ต่างชื่นชมและอิจฉาในผิวของเธอ และที่เลอค่ากว่าใครก็อย่างที่ผมเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังครับ ก็คือทัศนคติ นะที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็สู้ต่อชีวิต เธอมีชีวิตทุกวันนี้เธอก็จะ ยกเครดิตให้กับคำพูดพี่สาวเธอครับ
อืม
ที่ไปปรึกษาว่าจะฟอกสีผิวบอกว่าโอ้ยไปฟอกจิตใจดีกว่า เพราะฉะนั้นจากวันนั้นแหละครับที่ทำให้ตัวเธอจาก กลายเป็นคนที่ดูถูกตัวเองดูถูกผิวตัวเองกลายเป็นคนที่เริ่มชอบตัวเอง แล้วก็หลงรักตัวเองแล้วก็ภูมิใจทุกสิ่ง ที่เป็นตัวเธอครับ นะครับก็นี่คือเรื่องราวของ นักนางแบบที่ ได้รับฉายาว่า Queen of the Dark ราชินีแห่งความมืดยาคิมกัตเวส
อืม
ที่เป็นตำนานของอิสตรี ที่ชีวิตนี้ ต้องสู้ครับ
เรื่องเล่าจากถิรชัย